มากระทบจิต คนทั้งหลายมาเพื่อจะไปความคิดมาเยี่ยมเราก็จะไป ความรู้มาเยี่ยมเราก็จะไป จำรู้สองตัวยังเหลืออยู่จำได้นะ ความจำคือสัญญา ความรู้คือวิญญาณ เจ้าสองตัวนี่มาแล้วก็ไป เขาจะเกิดคู่กันและดำริว่าใครมาเยี่ยมเราใครไม่มาเยี่ยมเรา ดำริตรึกนึกคิดแล้วก็ไป จำรู้จำรู้จำไปรู้ไปจำไปรู้ไปจำไปรู้ไป แล้วมันจะโล่ง จำไม่ใช่เรา จำเป็นสัญญาสัญญาไม่เที่ยง วิญญาณรู้ก็ไม่เที่ยงวิญญาณหูวิญญาณตากายวิญญาณรับรู้วิญญาณทั้งหลายมาเพื่อมาหลอกให้ยึด หลอกให้หลง แล้ววิญญาณเองก็ไม่อยู่ มาเพียงทำหน้าที่แล้วเขาก็ไป วิญญาณจึงเป็นตัวที่ไปยึดครองทุกๆเรื่องไป แล้วหลงด้วยถ้าวิญญาณรู้แจ้งก็เป็นวิญญาณรู้จริงรู้แจ้งก็ว่ารู้ว่าวิญญาณเองก็ไม่ใช่เรา วิญญาณผู้รู้ก็ไม่ใช่ รู้สักแต่ว่ารู้พอรู้จะต้องอาศัยอยากรู้ แล้วยึดรู้ถือรู้หลงรู้หวงรู้ หลงรู้ ไอ้รู้สักแต่ว่ารู้ รู้อยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ลืมรู้เดี๋ยวก็ลืมรู้เดี๋ยวก็ลืม เพราะตัวรู้ไม่เที่ยง ถ้ารู้แล้วยึดทุกข์ก็แปลว่าไปถือยึดรู้ทุกข์ รู้ทุกข์ทุกข์ก็ไปรู้สุขสุขก็ไป รู้อะไรรู้ก็ไป รู้สักแต่ว่ารู้ไม่มีเจ้าของเหมือนร่างกายนี่ก็มาเหมือนกับบ้านร้าง บ้านเก่าๆมีวิญญาณเข้าไปครองแต่เป็นบ้านร้าง ร่างกายคือบ้านร้างที่วิญญาณเข้ามาถือวิญญาณนี่ก็มาหลอกหลอนอยู่ในบ้านร้าง หลงหลอก หลอกให้หลงหลอกให้ปวดหลอกให้เมื่อยหลอกให้ทุกข์ หลอกให้สุข หลอกให้ยึดหลอกให้ริษยาหลอกให้เป็นครูแดง แล้วหลอกให้เป็นคนแก่หลอกให้เป็นคนเจ็บ หลอกว่าจะเป็นคนตายวิญญาณหลอกทั้งหมด ถ้าไม่วิญญาณผู้หลอกหลอนก็ไม่มีอะไร วิญญาณเท่านั้นที่ทำหน้าที่หลอกและยึด ถ้าไร้วิญญาณที่ไปหลอกไม่ลงทุนวิญญาณมันลงทุนเข้ามายึด แล้วก็ลงทุนสมหวังลงทุนผิดหวัง วิญญาณเท่านั้น เจ้าวิญญาณเองเนี่ยเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา วิญญาณเข้าจองอะไรก็จองไม่จริงถ้าวิญญาณตัวนี้จริงจะต้องจองสิ่งที่เป็นธรรมล้วน เดี๋ยวนี้ไม่เป็น เป็นธรรมล้วนคือ ไม่เที่ยงต้องเป็นทุกข์เป็นอัตตาเดี๋ยวนี้มันเป็นอนัตตา วิญญาณมันเป็นไปทั่วลวงโลก มันหลอกให้หลงไง หลอกให้กังวลหลอกให้วิตกหลอกให้ห่วงหวงอะไรอาวรณ์ วิญญาณผู้หลอกลวง หลอกให้คนทุกคน มาจับจองในโลกนี้มาจับจองร่างกายมาจับจองแก่จับจองวิญญาณเท่านั้น วิญญาณผู้ลวงโลก ไม่จริง วิญญาณเป็นของที่มาหลอกให้เราหลง วิญญาณน่ากลัว วิญญาณที่เราจะดูรถคันนู้นรถคันนี้ก็คือวิญญาณหลอกทั้งหมด ไม่มีจริงทั้งหมด มาเพื่อจะผ่านไปมาเพื่อจะผ่านไปมาจะผ่านไป เขาจะสอนเราตลอดเวลา เพราะนั้นวิธีดูคนเดียวก็ดูได้เพราะรู้จำ รู้สิ่งใดจำสิ่งนั้นจำสิ่งใดรู้สิ่งนั้นแต่รู้ก็จะไป จำก็จะไป จะไม่อยู่นานไม่หนึ่งวินาทีเขาจะไปละ แต่คนก็ไปหลงว่าเราจำได้ เรารู้ ทั้งรู้ทั้งจำสองตัวเนี้เป็นตัวต้นทุนที่เข้าไปยึดถือทั้งมวล ถ้าไม่มีต้นทุนตัวนี้มันก็ถืออะไรไม่ได้ ถือเอาไว้รู้แจ้งให้ไว้ศึกษานะ เอาไว้เรียนรู้มัน ไม่มีเขาก็เกิดทำไม่ได้ ไม่มีเขาก็เกิดทุกข์ไม่ได้ เขาเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้นเอง วิญญาณเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับไว้ศึกษาไว้เรียนรู้ วิญญาณนี่เป็นครูแดง วิญญาณเป็นครูใหญ่ บทเรียนของโลกก็คือคนนู้นคนนี้คนนู้นที่ผ่านเรามาเด็กนักเรียนทั้งหลาย ก็เหมือนเขามาให้เราเรียนรู้ แล้วให้คะแนนมีสองอย่างคะแนนผิดคะแนนถูก